สามวิธีจัดการกับคนปากสว่างค่ะ ความหมายของครูก็คือปากไม่ดีเป็นคน toxic วิธีการจัดการกับคนปากสว่างไม่มีค่ะทุกคน แปลว่าไม่มีเหตุผลที่คุณจะต้องไปจัดการเขาค่ะ เรื่องอะไรคุณจะไปลดตัวตัวเอง ไปจัดการกับคนที่เขาไม่โอเค เอาเวลาของคุณทั้งหมด เอาพลังงานของคุณทั้งหมด ไปโฟกัสเรื่องอย่างอื่นดีกว่า ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่คุณเจอคนปากสว่าง เจอคน toxic เจอคนไม่ดี ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ถอยตัวเองออกมาค่ะ อย่าไปสุงสิง อย่าไปพยายามลดตัวเองไปจัดการคนอย่างเขา เวลาคุณมันไม่คู่ควรกับการลงมือทำอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ move on แล้วไปทำอย่างอื่น ข้อที่สองนะคะ คือการวางตัวค่ะ เมื่อใดก็ตามที่คุณวางตัว สมมติเขาพยายามจะชวนคุณเมาส์มอยวงนินทาเลยนะคะ เฮ้ย เนยเนยมานี่ดิ มาเมาส์กันหน่อย คุณก็วางตัวค่ะ วางตัวคือ เฮ้ย เราพอดีเราไม่ว่าง เดี๋ยวเราขอตัวก่อนนะ เห็นไหมคะ คุณก็ต้องมีจริตจักร้านในการเอาตัวเองออกมาจากวง เมื่อใดก็ตามที่คุณเริ่มรู้ตัวแล้วว่า ฉันกำลังโดนลากเข้าวงสนทนา toxic ฉันกำลังโดนลากเข้ากลุ่มแก๊งปากสว่าง ขอให้คุณรู้ตัวค่ะ แล้วคุณจงวางตัวให้ดี เวลาคนเขาจะชวนคุณเมาส์มอย ถ้าคุณไม่เมาส์มอยตอบ เขาจะไม่ เขาจะเริ่มไม่อยากคุยกับคุณแล้วค่ะ เพราะมันไม่มัน คนปากสว่างเขาก็ต้องชอบคนปากสว่างเหมือนกัน นี่คือกฎแห่งแรงดึงดูดค่ะ เราเป็นแบบไหนเราจะเจอเพื่อนแบบนั้น เพราะฉะนั้นทำตัวเองให้คนปากสว่างเขารู้เลยว่า คุณไม่ได้คู่ควรกับการอยู่ในแก๊งเขา เดี๋ยวเขาจะเลิกยุ่งกับคุณไปเอง โอเคไหม และข้อที่สามค่ะ คือให้คุณทำหูดับค่ะ สมมุติคุณอาจจะเจอเหตุการณ์ที่คุณไม่สามารถถอยออกมาได้จริงๆ หรือแบบมันถลำทะเลิกอะไรไปแล้ว แล้วคุณก็ไม่รู้จะเอาตัวเองออกมายังไงอะคุณเอ้ยช่วยด้วย คุณก็ต้องทำใช้ไม้ตายท่าสุดท้ายของคุณเลยค่ะ หูดับ หูดับจะหูฉันไม่ได้ยิน เพราะหูของฉันมีไว้รับฟังเรื่องราวดีๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาใครพูดอะไรลบๆใส่คุณ หรือพูดนินทาพูดอะไรปากสว่างใส่คุณ คุณไม่ได้ยินค่ะ เพราะหูของคุณมีไว้รับฟังเรื่องราวดีๆเท่านั้น นี่คือสามเทคนิคที่เปลี่ยนคนปากสว่างนะคะ ให้กลายเป็นแบบเออไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับชีวิตเราเลยนะคะ ใครชอบเทคนิคข้อไหนมากที่สุด แล้วคุณมีวิธีการจัดการกับคนแบบนี้ยังไงบ้าง ลองพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกับครูเนยหน่อยนะคะ